สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการย่อย Earnings Call โดยย่อยข่าวหุ้น กับผมพี่กระทิงครับ
และน้องหมีค่ะ วันนี้เราอยู่กันใน EP ที่ 31 แล้วนะคะพี่กระทิง ไวมาก
ไวจริง ๆ น้องหมี แล้ววันนี้เราจะมาย่อยหุ้นฟินเทคตัวจี๊ดที่หลายคนจับตามองนั่นก็คือ SoFi กับผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 ที่เพิ่งประกาศออกมา บอกเลยว่ามีเรื่องให้คุยเยอะ
โห SoFi ได้เลยค่ะ น้องหมีเตรียมสมุดปากกามาจดเต็มที่เลยค่ะพี่กระทิง เปิดมาเป็นไงบ้างคะ ดีไหม ปังไหม หรือพังคะเนี่ย
พี่ยิ้มเลย เรียกว่าเป็นไตรมาสที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะ SoFi เขายังคงขับเคลื่อนการเติบโตที่ยั่งยืน และสร้างผลตอบแทนได้แข็งแกร่งมาก ๆ ดูตัวเลขแรกกันก่อนเลย รายได้สุทธิที่ปรับปรุงแล้ว Adjusted Net Revenue พุ่งไปทำสถิติสูงสุดใหม่ที่ 858 ล้านดอลลาร์
858 ล้าน เยอะมากแม่ แล้วถ้าเทียบกับปีที่แล้วล่ะคะ
เพิ่มขึ้นถึง 44%เมื่อเทียบกับปีก่อนเลยนะ ซึ่งเป็นอัตราการเติบโตที่สูงที่สุดในรอบ 2 ปีของเขาเลยทีเดียว ยังไม่หมดนะ มาดูที่ Adjusted EBITDA กันต่อ ตัวนี้ก็ทำสถิติสูงสุดเหมือนกัน อยู่ที่ 249 ล้านดอลลาร์
ว้าว โตขึ้นเท่าไหร่คะเนี่ย
โตขึ้น 81%เมื่อเทียบกับปีก่อนเลยน้องหมี คิดเป็นอัตรากำไร EBITDA ที่ 29%ส่วนกำไรสุทธิ Net Income ก็สวยๆ อยู่ที่ 97 ล้านดอลลาร์ มีอัตรากำไร 11%พอคิดเป็นกำไรต่อหุ้นก็ EPS ก็ออกมาที่ 0.08 ดอลลาร์จ้า
เดี๋ยวนะคะพี่กระทิง นี่คือสูงสุดๆ กันทุกตัวเลยเหรอคะ แล้วกำไรการดำเนินงาน หรือที่เขาเรียกกันว่า contribution profit อะเป็นไงบ้างคะ
คำถามดีมาก Contribution Profit เนี่ยทั้ง 3 ธุรกิจของเขาโดยจะเป็น Financial Service Technology Platform และ Lending ทำสถิติสูงสุดใหม่หมดเลย แถมมีอัตรากำไรที่น่าสนใจมาก ๆ ด้วย
โอ้โห ของเขาแรงจริง แสดงว่าคนก็ต้องมาสมัครสมาชิก มาใช้ผลิตภัณฑ์เขาเยอะขึ้นแน่ ๆ เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลย การเติบโตของสมาชิกและผลิตภัณฑ์ยังคงไปได้สวยมาก ๆ ในไตรมาสที่ผ่านมา มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นเป็นสถิติถึง 850,000 ราย ทำให้ตอนนี้จำนวนสมาชิกทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้น 34%จากปีก่อน ไปอยู่ที่ 11 ล้านกว่ารายแล้ว
11 ล้าน แล้วผลิตภัณฑ์ล่ะคะ คนใช้เยอะขึ้นไหมคะ
ขึ้นเป็นสถิติ 1.3 ล้านผลิตภัณฑ์ เติบโต 34%จากปีก่อน ทำให้ตอนนี้จำนวนผลิตภัณฑ์ทั้งหมด มีคนใช้มากกว่า 17 ล้านผลิตภัณฑ์ไปแล้ว ที่น่าสนใจคือเรื่องของ cross buy หรือการที่ลูกค้าเก่าใช้ผลิตภัณฑ์เพิ่มยังคงแข็งแกร่งมากๆ 35%ของผลิตภัณฑ์ใหม่ มาจากสมาชิก SoFi เดิมนี่แหละ
สุดยอดเหมือนใช้แล้วติดใจต้องใช้ต่ออะไรแบบนี้เลยค่ะ งั้นเรามาเจาะลึกแต่ละธุรกิจกันดีกว่าค่ะพี่กระทิง เริ่มที่ตัวธุรกิจบริการทางการเงินกับแพลตฟอร์มเทคโนโลยีก่อนเลย เป็นยังไงบ้างคะ
สองธุรกิจนี้รวมกันนะ สร้างรายได้ไปถึง 472 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 74%จากปีก่อนหน้า ตอนนี้สัดส่วนรายได้ของ 2 ธุรกิจเนี้ยคิดเป็น 55%ของรายได้ทั้งหมดแล้วนะ กำไรจากการดำเนินงานหรือ contribution profit ก็อยู่ที่ 188 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นเกือบ 3.4 เท่าจากปีก่อน
3.4 เท่า โหดมาก แล้ว margin ล่ะคะ
อัตรากำไรจากการดำเนินงาน Contribution Margin พุ่งจาก 31%ในปีก่อน มาอยู่ที่ 52%เลยทีเดียว และที่สำคัญคือ รายได้ต่อผลิตภัณฑ์ของฝั่งบริการทางการเงินเนี่ย เพิ่มขึ้นจาก 64 ดอลลาร์ในปี 2024 มาเป็น 98 ดอลลาร์ในปี 2025 นี่คือเพิ่มขึ้นกว่า 50%เลยนะ
แสดงว่าเขาทำเงินจากลูกค้าแต่ละคนได้เก่งขึ้นมาก ๆ เลยนะคะเนี่ย แล้วตัวแพลตฟอร์มเดี่ยวๆล่ะคะพี่กระถิง
ตัวแพลตฟอร์ม tech เองก็ทำได้ดี รายได้สุทธิอยู่ที่ 110 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 15%จากปีก่อน มีกำไรจากการดำเนินงาน 33 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นอัตรากำไร 30%เขามีลูกค้าใหม่ด้วยนะ อย่าง Banco Nación ของอาร์เจนตินา แล้วก็มีบริษัทด้านการท่องเที่ยวและบริการอีก 2 แห่งด้วย
รสมาก เหมือนเคยได้ยินว่าเขาใช้ AI ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลย SoFi เนี่ยเขาใช้แพลตฟอร์ม Cyber Bank Connecta ที่ขับเคลื่อนด้วย AI มาช่วย support ลูกค้า ทำให้การตอบสนองเร็วขึ้น ลดเวลาเฉลี่ยไปได้ถึง 65%และลดอัตราการยกเลิกแชทไปได้ครึ่งหนึ่งเลย
ว้าว เทคโนโลยีเขาล้ำจริงค่ะ งั้นไปดูธุรกิจที่ 3 กันเลย ธุรกิจการให้สินเชื่อ อันนี้น่าจะเป็นพระเอกของเขาเลยหรือเปล่าคะ
<laughs> ถือว่าเป็นพระเอกคนสำคัญเลยล่ะ รายได้สุทธิที่ปรับปรุงแล้วของธุรกิจนี้อยู่ที่ 447 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 32%จากปีก่อน กำไรจากการดำเนินงานก็สูงถึง 245 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นอัตรากำไร 55%ส่วนยอดปล่อยสินเชื่อรวมทั้งหมด Total Origination ทำสถิติสูงสุดใหม่ที่ 8.8 พันล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 64%จากปีก่อน
8.8 พันล้าน แล้วในนั้นมีสินเชื่ออะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยคือสินเชื่อส่วนบุคคล Personal Loan ทำสถิติไป 7.0 พันล้านดอลลาร์รองลงมาเป็นสินเชื่อนักเรียน Student Loan อยู่ที่ 993 ล้านดอลลาร์ อันนี้เพิ่มขึ้น 35%จากปีก่อน แล้วก็มีสินเชื่อที่อยู่อาศัยเกือบ 800 ล้านดอลลาร์ ซึ่งโตแรงมาก เพิ่มขึ้นกว่า 90%เมื่อเทียบกับปีก่อน
น้องหมีเห็นแวบๆในข้อมูลมีคำว่า LPB มันคืออะไรเหรอคะพี่กระทิง
อ๋อ มันคือ Loan Platform Business LPB เป็นธุรกิจแพลตฟอร์มสินเชื่อของเขาน่ะ ตัวนี้สร้างรายได้ไป 131 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 36%จากไตรมาสก่อน และมียอดปล่อยสินเชื่อ 2.4 พันล้านดอลลาร์ โมเดลนี้ดีมากนะ เพราะมันช่วยให้ SoFi สร้างรายได้จากค่าธรรมเนียมได้สูง และลดความเสี่ยงด้านเครดิตของตัวเองลงด้วย โดยเฉพาะสินเชื่อที่ปล่อยให้ลูกค้ากลุ่ม Near Prime เขาคาดว่าธุรกิจนี้จะทำรายได้ถึง 1,000 ล้านดอลลาร์ในอนาคตเลย
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นการกระจายความเสี่ยงไปในตัวด้วย แบบนี้รายได้จากค่าธรรมเนียมก็ต้องโตระเบิดเลยสิคะ
ถูกต้อง รายได้จากค่าธรรมเนียม Fee Based Revenue ทำสถิติสูงสุดรายไตรมาสที่ 378 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 72%จากปีก่อน ถ้าคิดเป็นรายปีนะ ตอนนี้ SoFi สร้างรายได้จากค่าธรรมเนียมได้มากกว่า 1.5 พันล้านดอลลาร์แล้ว ซึ่งมันสะท้อนว่าเขากระจายธุรกิจไปสู่แหล่งรายได้ที่ใช้เงินทุนน้อยลงได้สำเร็จ
ฟังดูแล้วฐานะทางการเงินเขาน่าจะแข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะคะเนี่ย
แน่นอน มาดูความแข็งแกร่งของงบดุลกัน มูลค่าตามบัญชีที่จับต้องได้ สิ้นไตรมาสอยู่ที่ 5.3 ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์จากปีก่อน เงินฝากทั้งหมด total deposit ก็เพิ่มขึ้น 2.3 ล้านดอลลาร์ ไปอยู่ที่ 29.5 ล้านดอลลาร์แล้ว ส่วนใหญ่ก็มาจากเงินฝากของสมาชิกนี่แหละ
แล้วพวกอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญสำคัญล่ะคะ เป็นยังไงมั่งคะ
อัตราส่วนเงินกองทุนรวม total capital ratio อยู่ที่ 14.4%ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ขั้นต่ำที่ทางการกำหนดไว้ที่ 10.5%เยอะเลย ส่วนอัตรากำไรดอกเบี้ยเน็ต Net Interest Margin NIM ก็ยังแจ่มอยู่ที่ 5.68%ในไตรมาสนี้ และเขาคาดการณ์ว่าจะยังคงสูงกว่า 5%ไปอีกในอนาคตอันใกล้นี้ด้วย
โอ้โห ฟังดูดีไปหมดเลยค่ะพี่กระทิง อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของเขาเนี่ยคะ
เคล็ดลับก็คือกลยุทธ์ One Stop Shop ของเขานั่นแหละน้องหมี SoFi พิสูจน์แล้วว่า กลยุทธ์การเป็นศูนย์รวมบริการทางการเงินดิจิทัลครบวงจรมัน work จริง เขาสามารถดึงดูดสมาชิกได้วิธีหลากหลาย แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆ กับลูกค้า เช่นลูกค้าอาจจะเริ่มใช้จากผลิตภัณฑ์ฟรีอย่าง SoFi Relay แล้วก็ค่อยๆ ขยับมาใช้ SoFi Money SoFi Invest สินเชื่อส่วนบุคคล ไปจนถึงสินเชื่อบ้าน พอเป็นแบบนี้มันก็สร้างมูลค่าตลอดชีวิตของลูกค้าที่สูงขึ้น พอมันดีขึ้น เขาก็เอาเงินไปลงทุนซ้ำเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการให้ดีขึ้นไปอีก เป็นวงจรที่ดีมากๆ
สุดยอด แล้วเรื่องเทคโนโลยีล่ะคะ นอกจาก AI แล้วเขามีแผนจะทำอะไรอีกไหมคะ
มีสิ เขาบอกว่า ตอนนี้ SoFi อยู่ในจุดที่ไม่เคยมีมาก่อน เพราะมี 2 เทคโนโลยีที่กำลังจะมาเปลี่ยนโลกอยู่ในมือ นั่นคือคริปโตและบล็อกเชนกับ AI
กรี๊ดคริปโตจะกลับมาแล้วเหรอคะ
ใช่แล้ว ปลายปีเนี้ยเขามีแผนจะเปิดตัว 2 อย่าง อย่างแรกคือการโอนเงินระหว่างประเทศด้วยตนเอง สมาชิก SoFi Money จะโอนเงินไปต่างประเทศได้หลายสิบประเทศ แบบสะดวก ปลอดภัย รวดเร็วและถูกกว่าบริการแบบเดิมๆ อย่างที่ 2 คือ การกลับมาลงทุนในคริปโต เขาจะกลับมาเปิดให้สมาชิก ซื้อขายและถือเหรียญดิจิตอลที่เขาเลือกไว้ เช่น Bitcoin กับ Ethereum ได้
รสมาก แค่นี้หรือเปล่าคะ หรือมีอีก
ในอนาคต เขามองไปถึงการเสนอ stable coins การให้สมาชิกกู้โดยใช้คริปโตเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน ขยายตัวเลือกการชำระเงิน และมีฟีเจอร์ staking ใหม่ ๆ ด้วย ส่วนฝั่ง AI นอกจากที่เล่าไปแล้ว เขาก็กำลังพัฒนา Cash Coach ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ Relay มันจะช่วยวิเคราะห์เงินสดของสมาชิกทั้งหมด เพื่อบอกวิธีเพิ่มผลตอบแทนให้ได้มากที่สุด
ว้าว เป็นโค้ชการเงินส่วนตัวเลย น้องหมีว่าเขาเก่งเรื่องการตลาด การสร้างแบรนด์ด้วยนะคะ เห็นไปเป็นสปอนเซอร์งานดนตรีด้วย
ถูกต้องเลย SoFi ไปเป็นพันธมิตรนำเสนอของงาน Country Music Association's CMA Fest แล้วก็ร่วมมือกับศิลปินเคลซ่าบาลารินีด้วย ความพยายามทางการตลาดพวกนี้แหละ ที่ทำให้การรับรู้แบรนด์แบบที่ไม่ได้มีใครชี้นำหรือว่า unaided brand awareness พุ่งขึ้นไปทำสถิติสูงสุดใหม่ที่ 8.5%จากไตรมาสก่อนที่อยู่ 7%
ตัวเลขสวยทุกมิติเลยค่ะ แล้วเรื่องสำคัญอย่างคุณภาพหนี้ล่ะคะหนี้เสียเยอะไหมคะพี่กระทิง
เรื่องนี้ก็หายห่วง เขาบอกว่าสุขภาพทางการเงินของผู้บริโภคยังแข็งแรงดี ไม่เจอสัญญาณความอ่อนแอเลย อัตราการค้างชำระเกิน 90 วันสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลอยู่ที่ 42 basis point ลดลงจากไตรมาสก่อนด้วยซ้ำ ส่วนอัตราการตัดหนี้สูญรายปีก็ลดลงเหลือ 2.83%จากไตรมาสก่อนที่ 3.31% SoFi ยังคงมั่นใจว่าจะทำให้อัตราการขาดดุลตลอดอายุสินเชื่อต่ำกว่าเกณฑ์ 8%ได้
โห ฟังแบบนี้แล้วเขาต้องปรับเป้าทั้งปีขึ้นแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว จากผลงานครึ่งปีแรกที่แข็งแกร่งขนาดนี้ SoFi เลยปรับเพิ่มคาดการณ์ทั้งปี 2025 ขึ้นหมดเลย เริ่มจากสมาชิกใหม่ คาดว่าจะเพิ่มขึ้นกว่า 3 ล้านราย โตประมาณ 30%รายได้เน็ตที่ปรับปรุงแล้วปรับขึ้นเป็นประมาณ 3.375 พันล้านดอลลาร์ Adjusted EBITDA ปรับขึ้นเป็นประมาณ 960 ล้านดอลลาร์ กำไรเน็ตที่ปรับปรุงแล้วก็ปรับขึ้นเป็นประมาณ 370 ล้านดอลลาร์ ทำให้ Adjusted EPS หรือกำไรต่อหุ้นที่ปรับแล้ว ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 0.31 ดอลลาร์ และสุดท้ายการเติบโตของมูลค่าตามบัญชีที่จับต้องได้ ก็คาดว่าจะโตประมาณ 640 ล้านดอลลาร์
อัพเป้าทุกอย่างเลย สมจะเป็นหุ้น growth จริง ๆ ค่ะ
ใช่แล้วล่ะ SoFi เขาเชื่อว่านี่เพิ่งจุดเริ่มต้นเท่านั้น และโอกาสเติบโตยังมีอีกมหาศาล ทั้งจากนวัตกรรมของตัวเอง และเทคโนโลยีที่ก้าวไปข้างหน้าอย่างบล็อกเชนและ AI ในฐานะ One Stop Shop สำหรับบริการทางการเงินดิจิทัล เขาอยู่ในจุดที่ได้เปรียบมาก ๆ ที่จะคว้าโอกาสเหล่านี้ และก้าวไปสู่การเป็นสถาบันการเงิน1ใน 10 ให้ได้
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะพี่กระทิง เป็นการย่อย Earnings Call ที่ข้อมูลแน่นปึกแล้วน่าตื่นเต้นมาก ๆ เลยวันนี้
ใช่เลยน้องหมี แล้วพอตัวเลขออกมาดีแบบนี้ แน่นอนว่านักวิเคราะห์เขาก็ต้องมีคำถามมาเจาะลึกกันเพียบเลย งั้นเราไปดูกันต่อเลยดีกว่าในช่วงถามตอบนักวิเคราะห์ มาดูกันว่า Wall Street เขาอยากรู้อะไรกันบ้าง
มาเลยค่ะ น้องหมีพร้อมรับบทเป็นนักวิเคราะห์ช่างสงสัยจากทุกสำนักแล้วนะคะ เปิดมาที่คำถามแรกเลยนะคะ จากคุณ John H. จาก Jefferies นะคะ เขาถามมาว่า Guidance ที่ปรับเป้าขึ้นมาใหม่เนี่ย พอจะลงรายละเอียดของ Q3 Q4 ได้ไหมคะ ว่าธุรกิจแต่ละส่วนเป็นยังไง แล้วที่สำคัญคือมั่นใจแค่ไหนว่าจะทำได้ตามเป้าหมายนี้คะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากเลยน้องหมี เรื่องนี้ทาง CFO Chris Lapointe เขาตอบว่ารู้สึกยินดีอย่างยิ่งเลย ที่สามารถปรับเพิ่มแนวโน้มของปี 2025 ได้ โดยแยกเป็นส่วนๆ ดังนี้คือ บริการทางการเงิน ส่วนนี้แต่เดิมเนี่ยเคยคาดว่าจะโต 60-65%แต่ปัจจุบันทำได้ดีกว่าที่คาดไว้มาก และคาดว่าจะยังคงแรงดีไม่มีตกแบบนี้ต่อไปในช่วงครึ่งหลังของปีเลยทีเดียว ส่วนแพลตฟอร์มเทคโนโลยีและการปล่อยสินเชื่อ สองส่วนนี้เดิมทีคาดว่าจะโตที่ตัวเลข 2 หลักต่ำถึงวัยรุ่น ซึ่งก็ยังคงมั่นใจในตัวเลขนี้อยู่เหมือนเดิม แล้วถ้าเทียบกันระหว่างไตรมาส 3 กับ 4 นะ เขาคาดว่าไตรมาส 4 จะมีตัวเลขที่สูงกว่าไตรมาส 3 ในทุกๆ ด้านเลย ทั้งรายได้ EBITDA กำไรเน็ต และ EPS
โอ้โห แสดงว่าครึ่งปีหลังจะยิ่งแรงขึ้นไปอีก แล้วเป้าระยะยาวล่ะคะ ยังมั่นใจเหมือนเดิมไหมคะ
เขาบอกว่ารู้สึกดีมากๆ กับแนวโน้มระยะกลาง และยังคงคาดว่าจะรักษาการเติบโตของรายได้แบบทบต้นต่อปีเกิน 25%ไปจนถึงปี 2026 ได้ และที่สำคัญยังคงมั่นใจสุดๆ ว่าจะบรรลุเป้าหมายกำไรต่อหุ้นหรือ EPS ที่ 55 เซนต์ถึง 80 เซนต์ในปี 2026 ได้แน่นอน ที่น่าสนใจคือ CEO Anthony Noto เนี่ยเขาเสริมว่าตอนนี้ธุรกิจดำเนินงานได้ดีเยี่ยมมากๆ ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดหลังจากนี้ไปคือ การตัดสินใจว่าจะไม่ทำอะไร เพราะมีโอกาสเข้ามาเยอะกว่าที่เคยมีมาก่อนต่างหากเลยทีเดียว
ว้าว เป็นปัญหาของคนเนื้อหอมก็งี้ โอกาสเยอะจะเลือกไม่ถูก <laughs> งั้นไปที่คำถามต่อไปเลยค่ะ จากคุณแดนโดเลฟที่มิซูโฮนะคะ เขาเจาะจงไปที่แพลตฟอร์มเทคโนโลยีค่ะ ถามว่าการย้ายข้อมูลของลูกค้ารายใหญ่อย่าง Chime เนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วหรือยัง แล้วมันมีผลกระทบต่อบัญชีโดยรวมยังไงบ้างคะ
เรื่องนี้ CFO ตอบชัดเจนเลยว่า SoFi ไม่ได้ให้แนวโน้มเกี่ยวกับจำนวนบัญชีบนแพลตฟอร์มเทคโนโลยีนะ แต่ยังคงคาดการณ์การเติบโตของรายได้ฝั่งนี้ที่ตัวเลข 2 หลักต่ำถึงวัยรุ่นในปี 2025 เหมือนเดิม ส่วนการย้ายข้อมูลของ Chime ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ก็มีความคืบหน้าอย่างมาก ในการไปเซ็นสัญญากับพันธมิตรใหม่ๆ ที่จะเข้ามาสร้างรายได้ในปี 2026 แทน ซึ่งคาดว่าจะมีลูกค้าใหม่ประมาณ 10 ราย ที่จะเริ่มสร้างรายได้ในไตรมาส 1 ปี 2026 ส่วนผลกระทบที่แน่ชัดจากการเสียลูกค้าเก่า และได้ลูกค้าใหม่เข้ามา จะมีการสรุปและอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งหลังรายงานผลประกอบการไตรมาส 4 ครับ
เข้าใจเลยค่ะ clear cut มาก คำถามต่อไปมาจากคุณแอนดรูเจฟฟรีย์ที่วิลเลียมแบลร์ค่ะ คำถามนี้น่าสนใจมาก ๆ เขาถามว่า
ในเมื่อเงินฝากก็โตเอาโตเอา ยอดปล่อยสินเชื่อก็โตดี แล้ว SoFi จะจัดสมดุลยังไงระหว่างการใช้ธุรกิจแพลตฟอร์มสินเชื่อ หรือ LPB ที่ให้ผลตอบแทนสูงปรี๊ดเทียบกับการเอาสินเชื่อมาเก็บไว้ในงบดุลของตัวเอง เพื่อให้บริษัทเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืน
เป็นคำถามที่ถามถึงแก่นของกลยุทธ์เลยนะ CEO Anthony Noto ตอบว่า เป้าหมายคือการสร้างสมดุลระหว่างสายธุรกิจต่างๆ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น หรือ ROE ที่เหมาะสมที่สุด เขามองว่าตอนนี้ SoFi อยู่ในจุดที่โดดเด่นมาก โดยเฉพาะการที่สามารถปล่อยสินเชื่อในนามของคนอื่นสำหรับเงินกู้ที่อยู่นอกกรอบสินเชื่อของตัวเองได้ ซึ่งนี่คือโอกาสใหม่ที่ไร้ขีดจำกัดเลย เพราะธุรกิจที่ใช้เงินทุนน้อย หรือ Capital Light แบบ LPB เนี่ย มันช่วยขับเคลื่อน ROE ให้ดีขึ้น ส่วน CFO ก็เสริมเรื่องการจัดหาเงินทุนว่า ตอนนี้เงินฝากคิดเป็น 85-90%ของการจัดหาเงินทุนทั้งหมดแล้ว ซึ่งเป็นเป้าหมายระยะยาว และคาดว่าเงินฝากจะโตไปพร้อมกับการเติบโตของสินเชื่อในงบดุล และในอนาคตก็มีแผนจะขยายธุรกิจ LPB ไปยังสินทรัพย์ประเภทอื่น ๆ ด้วยนะ เช่นการ refinance สินเชื่อนักเรียน สินเชื่อโรงเรียน และสินเชื่อที่อยู่อาศัย ดังนั้นโอกาสอีกเพียบ และจะไม่ถูกจำกัดด้วยการเติบโตของเงินฝากแน่นอน
สุดยอดเลย เหมือนมีสองเครื่องยนต์ช่วยกันขับเคลื่อนเลยนะคะเนี่ย มีคนถามเรื่อง LPB เพิ่มอีกไหมคะ มันฮอตฮิตจริง ๆ
มีสิ คุณ Kyle Terson จาก Needham and Company ถามต่อเลยว่า ผลงานของ LPB นี่มันน่าประทับใจจริง ๆ แล้วการเติบโตของสินเชื่อกลุ่ม Near Prime ในไตรมาส 2 เนี่ย จะมีโมเมนตัมโตขึ้นไปอีกในไตรมาส 3 ไหม หรือว่าตัวเลขของไตรมาส 2 ถือเป็นอัตราการดำเนินงานที่ดี ควรจะยึดเป็นหลักต่อไป
นั่นสิคะ จะโตต่อได้อีกไหม
CFO ตอบว่าโมเมนตัมโดยรวมแข็งแกร่งมาก ไตรมาส 2 ปล่อยสินเชื่อในนามคนอื่นไปได้ 2.4 พันล้านดอลลาร์ เพิ่มจาก 1.6 พันล้านในไตรมาสก่อน แม้จะไม่ได้ให้แนวทางเฉพาะเจาะจงสำหรับครึ่งปีหลัง แต่ก็คาดการณ์ว่าจะมีการเติบโตและโมเมนตัมอย่างต่อเนื่องในไตรมาส 3 และไตรมาส 4 ครับ
แรงดีไม่มีตกจริง ๆ ค่ะ แล้วมีใครอยากรู้เรื่องพาร์ทเนอร์ในธุรกิจ LPB ไหมคะ ว่าเขาไปดึงใครมาร่วมวงบ้าง
มีแน่นอน คุณ Moshe Orenbuch จาก TD Securities ถามเลยว่า ขอบเขตของข้อตกลงกับพาร์ทเนอร์ LPB เป็นยังไง แล้วอะไรที่ทำให้ SoFi ดึงดูดเขาได้ CEO ตอบว่าความต้องการในธุรกิจนี้มันทั้งกว้างและลึกมาก ผู้บริหารสินทรัพย์มีเงินทุนไหลเข้ามาทุกวัน แล้วต้องหาที่ลงทุน ซึ่ง SoFi มีความสามารถที่โดดเด่นมากในการปล่อยสินเชื่อทุกกลุ่มเครดิต มีเทคโนโลยี มีการตลาด มีบริการครบวงจร และที่สำคัญที่สุดคือการมีสถานะเป็นธนาคาร ซึ่งมีกฎระเบียบที่เข้มงวด มันสร้างความน่าเชื่อถือและมีเสถียรภาพสูงมาก
ส่วนพาร์ทเนอร์ที่มีอยู่แล้ว CFO ก็ list ให้ฟังเลยนะ Fortress ข้อตกลงเริ่มต้นที่ 2,000 ล้านดอลลาร์ และขยายเพิ่มอีก 2,000 ล้านในปีถัดไป Blue Owl ข้อตกลง 5,000 ล้านดอลลาร์เป็นระยะเวลา 2 ปี Fortress และ Edge Focus ข้อตกลงรวมอีก 1.2 พันล้านดอลลาร์เป็นเวลา 2 ปี นอกจากนี้ยังมีพาร์ทเนอร์อื่น ๆ ที่เป็นบริษัทมีชื่อเสียงทั้งธนาคารเพื่อการลงทุน และผู้จัดการการลงทุนอีกเพียบเลย
โห
มีแต่ชื่อใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ คำถามต่อไปน่าจะเป็นเรื่องการใช้เงินแน่ ๆ เลย
ถูกต้อง คุณปีเตอร์คริสเตียนสันจาก Citigroup ถามว่า เห็น SoFi ทำกำไรได้เกินเป้าแล้ว จะเอาเงินไปทำอะไรต่อ จะใช้จ่ายลงทุนเพิ่มในส่วนไหน แล้วถ้าธุรกิจ LPB มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จะรักษาส่วนต่างกำไรได้ 30%อยู่ไหม
คำถามนี้โดนใจผู้ถือหุ้นแน่ ๆ เลยค่ะ
CEO ตอบชัดเลยว่า จริง ๆ แล้วบริษัทมีศักยภาพทำกำไรได้สูงกว่า 30%อีก แต่สิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือต้องลงทุนเพื่ออนาคต เพื่อให้รายได้มันเติบโต 25%ต่อปีไปอีกหลายทศวรรษ ไม่ใช่แค่ 2-3 ปี เขาบอกว่าจะยังคงนำเงิน 70 เซนต์จากทุก 1 ดอลลาร์ของรายได้ที่เพิ่มขึ้น กลับไปลงทุนในธุรกิจเหมือนเดิม ส่วนการลงทุนที่จะเพิ่มขึ้นมากที่สุดในครึ่งปีหลัง จะอยู่ในด้านวิศวกรรม ผลิตภัณฑ์และการออกแบบ โดยเฉพาะการลงทุนในธุรกิจ Invest จ้างคนเพิ่ม พัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่น หุ้นรายตัว หุ้นเศษส่วน Robo Advisor การลงทุนส่วนบุคคลผ่านพาร์ทเนอร์อย่าง Templum ที่เคยเปิดดีล SpaceX รวมทั้งสินทรัพย์ทางเลือกต่างๆ คริปโตก็จ้างคนเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพื่อเปิดตัวการซื้อขายและถือครองคริปโตให้ได้ภายในสิ้นปี แล้วยังจะแนะนำ Stable Coin ด้วย ซึ่งการมีใบอนุญาตธนาคารเนี่ยทำให้ SoFi มีความได้เปรียบในการเปิดตัวได้เร็วกว่าคนอื่น AI หรือปัญญาประดิษฐ์ก็ลงทุนเพิ่มอย่างมีนัยสำคัญเช่นกัน เพราะมองว่าเป็นตัวขับเคลื่อนประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม ทั้งการแก้ปัญหาให้ลูกค้า Cash Coach ไปจนถึงการยื่นรายงานต่างๆ การตลาดก็ยังคงลงทุนเพิ่ม เพื่อรักษาการเติบโตของสมาชิกให้แข็งแกร่งต่อไป
โห ลงทุนหนักเพื่ออนาคตจริง ๆ ค่ะ แล้วมีใครถามเรื่องธุรกิจดั้งเดิม อย่างการให้สินเชื่อบ้างไหมคะ
มีครับ คุณไครโจเซฟจากสเตเฟนถามว่า แนวทางของส่วนงานสินเชื่อ ทั้งการเติบโตและกำไรจะเป็นยังไงต่อไป โดยเฉพาะเมื่อเห็นความสำเร็จของสินเชื่อบ้าน และการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจสินเชื่อนักเรียน CEO ก็ตอบว่าส่วนต่างกำไรในธุรกิจนี้จะยังคงค่อนข้างคงที่ ตอนนี้ธุรกิจสินเชื่อบ้านกำลังได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้น คนไม่อยากย้ายบ้าน แต่มาขอสินเชื่อเพื่อปรับปรุงบ้านแทน ส่วนธุรกิจสินเชื่อนักเรียนก็กำลังเห็นการฟื้นตัวอย่างชัดเจนในช่วงเดือนที่ผ่านมา ซึ่งน่าสนใจมากที่สินเชื่อนักเรียน ซึ่งเคยเป็นธุรกิจแรกและใหญ่ที่สุดของ SoFi ตอนนี้มีขนาดเล็กกว่าธุรกิจ LPB ไปแล้ว แสดงให้เห็นว่ากลยุทธ์การกระจายความเสี่ยงไปหารายได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยมันได้ผลจริง ๆ
สุดท้ายแล้วค่ะพี่กระทิง น้องหมียังสงสัยเรื่องธุรกิจ Invest อยู่นิดหน่อยค่ะ มีคนถามเพิ่มไหมคะ ว่ามันจะทำเงินได้จริง ๆ เมื่อไหร่
ถามได้ดีมาก คำถามสุดท้ายจากคุณเรจิสมิธแห่ง JP Morgan ถามตรงๆ เลยว่า ธุรกิจ Invest เนี่ยจะสร้างรายได้ได้จริง ๆ อย่างจังได้ยังไง แล้วตอนนี้วัดผลความสำเร็จด้วย KPI อะไรบ้าง โนโต้ตอบว่าตื่นเต้นกับธุรกิจนี้มาก การสร้างรายได้เริ่มดีขึ้นช้าๆ เมื่อมีสินทรัพย์เข้ามามากขึ้น ถึงแม้จะยังไม่ถึงจุดคุ้มทุน แต่ก็จะไปถึงได้ในอีกไม่นาน ซึ่งจะมีแหล่งรายได้ใหม่ๆ เข้ามาช่วยเช่น ตัวเลือก Option Level 1 และการปรับอัตราดอกเบี้ย Margin Lending ให้ดีขึ้น รวมทั้งคริปโตก็เป็นช่องทางสร้างรายได้ที่ดี ส่วน KPI ที่เขาโฟกัสอยู่ตอนนี้ก็คือจำนวนผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ส่วนผสมของผลิตภัณฑ์จำนวนสมาชิกใหม่ที่เข้ามาเพราะ Invest โดยตรง และสินทรัพย์ภายใต้การบริหารหรือ AUM ซึ่งตัวชี้วัดทั้งหมดนี้เป็นบวกมากๆครับ
โห ข้อมูลแน่นเอียดจริง ๆ ค่ะวันนี้
ใช่เลยน้องหมี และก่อนจะจากกันไป CEO เขาได้ทิ้งท้ายเรื่องสำคัญมาก ๆ นั่นคือการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เรียกว่า The SoFi Way ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ โดยมีหลักการง่าย ๆ 3 อย่างคือ ทุกคนทำตัวเหมือนผู้ก่อตั้ง ทุกคนทำตัวเหมือนผู้แก้ปัญหา และทุกคนทำตัวเหมือนพันธมิตร เพราะเขาเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องใช้เงินทุน แต่ต้องการความเป็นผู้นำและความรับผิดชอบ ซึ่งจะทำให้ SoFi เติบโตไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืนครับ
เป็นการปิดท้ายที่สร้างแรงบันดาลใจสุดๆ ไปเลยค่ะ วันนี้น้องหมีได้ความรู้แน่น ๆ กลับไปเต็มเลย
โอ้ยยอดเยี่ยมเลยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการย่อย Earnings Call ของหุ้น SOFI ในวันนี้สำหรับวันนี้ผมกับน้องหมีต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
การลงทุนในหลักทรัพย์ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน เนื้อหาในรายการเป็นเพียงการให้ข้อมูลเพื่อการศึกษา ไม่ใช่การให้คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด